สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วครูแฟรงกินสไตล์ ผมมาพูดเรื่องที่ทำให้ผมสะเทือนใจและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เช่นผม ณ ตอนนั้นผมได้พูดกับ และคุยกับที่ปรึกษา ผมไปปรึกษาเรื่องหนึ่ง ผมได้เขียนเรื่องราวที่โกหก และมันเป็นสิ่งไม่ดีครับ ได้โกหกผู้คนที่ผมได้คุยและโกหกตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากเลยครับ ที่เรามาโกหก ที่ผมได้โกหกลงไป นั้นผมยอมรับผิด ถ้าว่าสิ่งที่มันสามารถทำให้ผมได้พัฒนา นั้นคือการยอมรับที่ยอมรับจริงๆจากใจ เราจึงเกิดการพัฒนา ไม่ใช่ว่าผมทำผิดหลายๆครั้งแล้วผมจะได้รับการยอมรับหรือได้ยอมรับตัวเองว่าตัวเองทำผิดไปแล้ว เราควรทำลงมือทำให้ดีเท่าที่เราสามารถทำได้ นั่นคือรายการที่ผมบอกครับ รายการให้เท่าที่สามารถให้ได้ลาคุณไปก่อน